ครับผม ซ่อม bridge กีตาร์ง่ายๆนะครับด้วยตัวเองนะครับกับอุปกรณ์แค่นี้นะครับ โอ ซี มิวสิค นะครับจัดมาให้ ตาเราจะเห็น clamp สองตัวนี้หน้าตาต่างกันนิดหน่อยนะครับทางด้านขวามือของผมตัวนี้ให้ดูตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น clamp สำหรับซ่อมกีตาร์คลาสสิกนะครับตัวนี้นะครับชุดนี้จะมาคร่อมเลยทำไมถึงมันต้องคร่อมกีตาร์คลาสสิก ได้อย่างคลาสสิกเพราะว่า ตัวนี้จะมีความยาวมากกว่าตัวนี้นะครับซึ่งตัว bridge กีตาร์คลาสสิกกันแน่นอนมันจะยาวกว่านะครับสอง กีตาร์คลาสสิก ตัวเนี่ยอาจจะเล็กนะครับแต่ความยาวของช่วง ช่วงโฮช่วงช่วงร่องช่วงรูที่ว่ากีตาร์กีตาร์คลาสสิกเนี่ยที่เราต้องใส่ clamp ไปจนไปถึง bridge เนี่ย จะลึกนะครับจะลึกมากแล้วก็เราต้องใช้ clamp ยาว นะครับเพื่อใช้ใช้เข้าไปบีบมันในช่วงช่วงช่วงระยะ จากโฮจากตัวตัวตัว ตัวเขาเรียกอะไรตัวรูตรงที่ ของกีตาร์นะครับจนถึง bridge เนี่ย มันจะยาวกว่านะครับสามตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญมากสำหรับกีตาร์คลาสสิกและก็กีตาร์โปร่งนี่จะไม่เหมือนกันอันนี้ตัวนี้ซ่อมกีตาร์โปร่งครับตัวนี้ซ่อมกีตาร์คลาสสิก ตัวที่สามเนี่ยสำคัญมากเพราะอะไรกีตาร์คลาสสิกนะครับกีตาร์คลาสสิกกีตาร์เฉยเลย กีตาร์คลาสสิกที่มันเว้าตรงเนี้ยเพราะว่ากีตาร์คลาสสิกมีกระดูกตรงกลางนะครับ กระดูกตรงกลางระหว่าง ช่วงช่วงช่วงเส้นกลางของกีตาร์นะครับ จะมีเดี๋ยวผมหยิบกีตาร์คลาสสิกให้ดูหนึ่งตัว นะครับในกีตาร์คลาสสิก เราลองมาดูกันนิดหนึ่งนะครับอ่าเราลองดูกีตาร์คลาสสิกนะช่วงนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพอพอวางได้นะ โอเค โต๊ะใหญ่เหลือเกินครับช่วงจากตรงนี้ถึงตรงนี้กีตาร์คลาสสิกนี่จะยาวนะครับยาวกว่า สองตรงตรงกลางเนี่ยกีตาร์คลาสสิกเขาจะมีกระดูกอยู่นะครับ มีโครงไม้อยู่เส้นหนึ่งเราจึงต้องมีร่องนี้สำหรับหลบนะครับหลบเวลาที่เราวางไว้ข้างล่างตัวนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ สำหรับหลบโครงไม้นั้นสามก็คือตัวบิดตัวนี้ก็จะยาวกว่านะฮะจะลงพอดีเลย จะปิดที่ปีกพอดีทั้งสองข้างแล้วก็ยึดตรงกลางนะครับ จะพอดีนะครับสำหรับนี้ตัวนี้คือของกีตาร์คลาสสิกนะครับ ทีนี้ตัวนู้นของกีตาร์อะคูสติก จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับกีตาร์อะคูสติก นะครับตัวนี้จะเป็นของอะคูสติก เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับอุ๊ยแม่ อ่ะนะครับเห็นนะ อ้าวตัดไปเลยเอาไปไม่เป็นไรอันนี้ครับ อ่านี่ของกีตาร์ นะครับอะคูสติกธรรมดาช่วงเนี้ยสังเกตมันจะสั้นกว่าคลาสสิกนะครับถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นเลยช่วงตรงนี้จะสั้นกว่า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นิ้ว สามสิบเก้า นิ้วใช้เหมือนกันนะครับ สอง ตัวนี้ก็จะสั้นกว่ากีตาร์คลาสสิกนะครับ นะฮะจะต้องลงพอดี นะครับ พร้อมกับตัวนี้เพื่อกดปีกทั้งสองข้างนี้ สาม ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีร่องกลางนะครับเพราะว่ากีตาร์อะคูสติกเนี่ยไม่ได้มีร่องกลางเหมือนคลาสสิกไม่ได้มีเส้นกลางนะครับกีตาร์คลาสสิกตรงนี้ข้างในเนี่ย จะเรียบ เพราะว่ามันต้องไว้สำหรับสอดหมุดตรงนี้นะครับด้านในจะเรียบเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวนี้เข้าไปกดแทนนะครับเพื่อค้ำให้มันแน่นนะครับกับตัวนี้ นะครับโอเคนะครับตัวนี้ชุดละเก้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ ชุดละเก้าร้อยห้าสิบนะครับทั้งกีตาร์คลาสสิกแล้วก็กีตาร์อะคูสติก ชุดซ่อม bridge นะครับสนใจสั่งได้ที่ร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ ขอบคุณครับ